โอเค
สบายดีป๋ายืนสบายดีสบายดีแม่
ใส่มีได้สบายดี
เออสบายดี <laughs> มาพ้อกันแล้ว มื้อนี้ป๋ายืนมื้อนี้ยายแหลมมาพ้อกัน
พอปากพอฟันน่ะ
แม่จื้นก็อยู่นี่ล่ะ
ไม่ใช่จืนท้ายหาไม่ใช่จืนนะไม่จืนก็อยู่นั่น
เอาเอาเอา สบายด
ไม่ใช่จืนก็อียู่
สบายดี
มื้อนี้เพิ่นมาเยี่ยมมายามอาจารย์สนชัย
จ้ะ
มาเว้าเรื่องนี่ล่ะเรื่องที่ สร้างสิแปลงบ้านเฮือนซ่านบ้านซองนี่ล่ะ
ดีใจน้ำพอคือหยังนี่จ้ะ
ดีใจแล้วดีใจได้ยินข่าวแล้วดีใจแล้วมาเลยกับบอสโจ เราตั้งใจมาถามว่าป๋ายืนห้วยคันลูกสิเฮ็ดให้สิสร้างสิแปลงให้มันคือดีแท้ก็เลยว่า เอาจังซี่ ให้ประเทศมันเปิดก่อนเราสิข้ามมา
อืม
แล้วว่า
เออ
เราสิข้ามมาหาเฮา ข้ามมาหาเฮาเราก็สิฮับเฮานี่ไปเวียดนาม ไปพุ่นนำคือมันสิไปมาหาสู่กันอยู่
อืม
คันสิเฮ็ดให้ตอนนี้ประเทศยังบ่ทันได้เปิดเรามาบ่ได้
แม่นครับ
ให้เรามาได้ซะก่อนเป็นบ่ป๋ายืน
เพราะว่ามื้อคืนนี่ว่า เวียดนามเขาสิเปิดแล้วเด้
สิเปิดแต่ว่าประเทศไทยเฮาดิ เพิ่นจะมาบ่ได้
ประเทศไทยก็สิเปิดแล้ว
ฮะ
อีกก็จักหน่อยก็สิเปิดแล้ว
เออ
คัดเปิด
เจ้าสิเปิดได้บ่
ก็มา
<laughs>
นี่นะครับเอามีหยังฝากหาลูกกับฝากแม่นั่นให้แต่คนอื่นเว้าอยู่นี่
อืม เออ
พ่อเว้าบ่เป็นนะนี่ ป๋ายืนเอ้ยลูกชายนี่เว้าบ่เป็นได้ลูกชายเจ้านี่
คือฮอดเด้อคือฮอดก็คุยกันซุมื้อยามมื้อแลงก็ได้
มีแต่ยายหนุ่ยเป็นผู้คุยเป็นผู้เว้า
มื้อคืนนี่เพิ่นก็เอาเลขามาให้คุย
เออ
โอ้
เลขาเพิ่นมาให้เบิ่ง
โอ
นั่นจังสัน้แล้ว
โอ้ เขาทาตัวเลขาเพิ่นก็ได้
แน่ นิสัย
บ่
นิสัย
<laughs>
<laughs> เพิ่นพ่วงเพิ่นพ่วง
เออ
เนี่ยเพิ่นส่งเลขามาให้เบิ่ง
เพิ่นพ่วงสาย
ลูกก็คือลูกเนาะ
ลูก
ลูกก็คือลูกฮักกันคือลูก
ลูกกับบ่แม่คือว่าหั่นน่ะ
เอา ฉะนั้นแล้วสบายดีเด้อพี่ป๋ายืนเด้อ
ท่านละ
โอกาสดีข้ามมาแล้วเฮาสิข้ามไป เขาเรียกว่าการไปการมามันคือพี่คือน้องคือลูกคือเต้า
แต่ว่าดีใจไว้แล้วล่ะดีใจหุ่มๆแล้วล่ะ
ดีใจบ่
ดีใจตัวเนาะ
ป๋า
นี่ล่ะผู้เพิ่นว่าสิโชคสิโชค
เออ
นี่ล่ะอัน อาจารย์นี่ล่ะอันปู่นี่ล่ะอาจารย์ปู่
<laughs> โอ
เพิ่นว่าโดนแล้วล่ะ
้ ว่าแต่โดนและติ
สิโชคหยังเนาะลอตเตอรี่คือซื้อดูเยอะคือว่าถือ
แต่คันเว้าเลี้ยงว่าป๋ายืนสิมาสร้างบ้านให้พ่ออยู่นี่เพิ่นบ่ทันได้นั่นเพิ่นเฮาก็เว้าเด้
อืม
เออ
เฮาก็ได้ยิน เฮาก็ปรึกษา
บ่
แต่ว่าอันเฮาเว้าเนี่ยเว้าแต่โดน
อืม
แต่ว่าเล่านั่นสิหมดเคราะห์หมดเข็ญแล้วเล่านั่น สิหมดเคราะห์หมดเข็ญแล้วปีนี้เล่ามีแต่สิรับโชค
อืม
เฒ่าแล้วก็อาศัยอยู่อาศัยกินนำลูกตัวเนาะ
โอ้ก็เท่านั้นน่ะเนาะก็เท่านั้น
อันที่ไปเรียนอยู่หั่นก็เป็นการแสดง
การแสดง
เออ
เล่นน้ำแกมเล็กน้อยไปเพราะเล็กน้อยได้หยอกได้หยังไป
ไปบ่ได้มาบ่ได้ก็สิอยู่เรือนแหล้ว
นั่นแหล้ว
เนาะ
ก็เท่านั้นแหล้ว
ก็อยู่เรือนแล้วก็ว่าให้เบิ่งลูกเบิ่งหลาน
เออ ป๋ายืนเราบ่ถิ่มป๋ายืนนี่เป็นคนมีเมตตาเป็นคนมีนิสัยดีอุปนิสัยดีเบิ่งแล้ว
อืม
เป็นคนมีศีลมีธรรม
เราเป็นคนมักทำบุญนำตัว
มาทำบุญมีหยังเล่ากะมีหยังเล่ากะปรึกษา
ทำบุญ
สิสร้างพระอยู่เดี๋ยวนี้เราก็ถวายพระนั่น3 องค์
อืม
ให้ป๋ายืนองค์หนึ่งให้ยายแหลมกับยายนุ่ยนี่องค์หนึ่งให้บอสโจกับซ้อนุชนั่นองค์หนึ่ง
เออ
อืม
เล่าองค์หนึ่ง
อยู่นี่ เราองค์หนึ่งร่วมกันเป็น 3ของเฮานี่เหลือนั่น9
เออ
องค์นี่ของเฮานี่ บริวารหลายโพด
อืม
อืม
เพราะว่าเฮาสิเอาไปไว้ใต้อุโบสถแล้วคนก็สิไปกราบไปไหว้เฮาก็สิได้บุญเด้ เฮา
คือบันไดก็บนอยู่บน
เอากระโบดกัดสะโปแม่โบดไอ้นาคอยู่บ้านของตาเต้านี่แม่
เอาผู้ขาไปจังเที่ยว
เพียงสิว่าไปเนาะ
ยายแหลม เลามันเคยไปติ
ฮะ
เลาทันเคยไปบ่
เอาจังหวะเถอะ
เคยไปจังเที่ยวบ่
บ่เคยไปได้จั่งใดเดี๋ยวนี้
บ้านน้องตับเต่า
ยังบ่ค่อยทันเคยไปดอกคันเลาไปเลาคือสิบ่รู้
เอา แม่นบ่
เออ
จังว่างงอยู่เว้า
เลาบ่ทันเคยไปดอก
นาคานาคราชเอาไปสร้างไว้ใต้อุโบสถเนี่ยโบสถ์สองชั้นเนี่ยเก้าตระกูลพุ่นเด้เนี่ย
แล้วก็
ครับ
มีแต่องค์ใหญ่ๆเด้ เพราะว่าหยังว่าติ
เออ
เก้าตระกูลนาคาเนี่ยคนไปศึกษาเบิ่งว่า มีตระกูลใดวิรูปักษ์เนี่ย
ครับ
เขาไปเขียนไปนั่นไปนี่ยังหันไปศึกษาเป็นข้อมูล บัดนี้รูปนี่ก็ซ้ำคนนั่งนี่ล่ะเขาก็สิไปตั้งไว้ข้างฝาผนังที่เขาเขียนเนาะ ไปตั้งไว้รอบไว้
เนี่ย
เอา
เลย
ว่ากันเขาฝนตกแล้วบัดนี้เอ้า
ฝนคือตก เอาเดี๋ยวไปเอารองเท้าก่อนไปเอารอง
ลบลบลบฝนลบฝนลบฝน เอาที่นี่เอาไว้ตั้งนี้
เออ
เอาแต่นั้นรบกวนว่าตอนนั้นน่ะเตี้ยเนาะ
เออเอา มาพี่มาพี่ฝนไหลแล้วเนี่ยปลาเยื่นฝนไหลแล้วฝนไหลแล้ว เออ นี่เอามีหยังฝากหาพ่อเนี่ยเอาฝากหาเอาฝากหาลูกเนี่ยเอา
เอา จังไดกับความหวังก็อยู่น้ำ
ลูก
ลูกน้ำเต้าน้ำ
เออ
ลูกยื่นป๋ายื่นนี่ล่ะ
เอ อ
หักตัวหักตัว
เออเออ
หักตัวตาแต่แถนแน่นแต่ฟ้า
เออ
มันเกี่ยวพันกันมันผูกพันกันยังไงก็บ่จักดอก
เอาอวยพรให้ลูกแน่บัดนี้ให้เฮ็ดอีหยังย่อๆยิงๆแน่
ตันละ ให้คำหน้าคูณหลังให้โยโย่ยิงยิงให้อยู่ดีมีแห้งให้เป็นโฮม
เออ
โพโฮมไส้ของพ่อของแม่ของลูกของเต้า
เออนั่นละแนวเว้า
ตัว
นั่นละแนวดี
อย่าลมหลังข้างหน้า
เออ
ให้จำเริญจำเริญพุละ ถึงใสถึงใสบุละถึงบุละอวสานบุละ
อืม ไปมาหาสู่กัน
ไปมาหาสู่กันเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่
คือ คือพ่อคือลูก เออดีแล้วดีแล้ว
สาธุสาธุเด้อสาธุ
มีผู้ฮักแล้วมันดีแล้วเด้เนาะเนาะไอ้พ่อแหลมเนาะ
เอาดีดีตัวดีตัว
เอ อ
ก็หามาโดดแล้วได้ล่ะ
หามาโดนแล้วเดี๋ยวเขาก็พอเออถ้าพัดไปมาเนี่ยบ่มีผู้ใดที่จะ
หัวแต่พ่อนี่แม่
อันนี้บ่เป็นย่องเด้
จากวันมาจังได
เออบ่เป็นย่องแต่ว่าก็ดีอีหลี เออป๋าเยินเราดีอีหลี เนาะ นะครับเอาโอเคเด้อป๋าเยินเด้อย่อๆยิงๆเด้อป๋าเยินเด้อ
เอาขอบคุณขอบคุณที่ให้ความหวัง
เออ เอายายจืดมาฝากเนี่ยฝากนะฮะนั่นก็ฝากยายจืดจักคนแน่นี่
จ้า อีพ่อข่อยโอ้ยคิดฮอดคือเก่า
เออ เออ
แม่นอยู่ไกลแต่ว่าจิตใจก็ยังส่งหากันอยู่ตลอด
อืม
ขอบบุญขอบคุณ
เออ
ป๋ายื่นบ่ถิ่มบ่ป๋าลูกหลาน
เรา เรา โอนมาลัยมาให้จักเที่ยไปยายจื้น
ให้อยู่ให้
โอติเออ
ค่ะ
เอา อวยพรให้ลาวแหน่ อวยพรแหน่
ให้ป๋ายืนมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอันใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ
เออ
แล้วก็สิ่งที่ทำอยู่เดี๋ยวนี้ อีพ่อป๋ายืนเนาะ ป๋ายืนลาวเป็นคนมักทำบุญ แกได้ให้ได้บุญหลายๆ เออ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
เออ
ให้มีความสุขตลอดปีและตลอดไปเด้ออีพ่อป๋ายืนเด้อ
เออ จ้า สบายดี สบายดี
สบายดี
สบายดี สบายดี
ยายแหลมมันมีมาลัยอยู่เด้อ
เออ
พิจารณา ขอบคุณหลายๆ
เออ